สวัสดีค่ะ ชื่อจูน ชนิภาโชติวีรสหานนท์นะครับช็อป100,000 บาทภายในวันเดียวยังไม่เคยค่ะ ก็วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ที่มาช็อป100,000พอได้รางวัลจากแคมเปญนี้ค่ะ ก็เลยคิดไว้ว่าวันนี้จะมาช็อปสิ่งแรกก็คือโรเล็กค่ะ ดีใจมากค่ะที่ Blink ให้ 100,000 บาทมาช็อปภายในวันนี้วันหนึ่ง โรเล็กเป็นนาฬิกาในฝันค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้เป็นเจ้าของแล้วเพราะว่า Blink ค่ะ รู้สึกมีความสุขมากค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้รับโรเล็กหรือว่าของในฝันนะคะ อย่าลืมซื้อ Blink แล้วส่ง SMS มานะคะ เพื่อนๆอาจจะได้รับโอกาสดีๆแบบจูนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จูนก็ขอขอบคุณทาง Blink นะคะ ที่ให้ทางเครื่องดื่มที่ไว้สำหรับบำรุงสายตาค่ะ แล้วก็ให้เงินช็อป 100,000 บาท แล้วก็เพื่อให้จูนได้ของที่อยากได้ครบเลยค่ะ